สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเล็กน้อยนะครับ ใส่ไข่
คือจริงๆวันนี้เราวางแผนจะทำคลิปอย่างอื่นกัน แต่ต้องโละแผนทั้งหมดออก
เพราะว่า
เพราะว่าเมื่อคืนมีเด็กไม่สบายหนักมาก ตอนนี้ฟูจิจะสวบกับเด็กข้างๆรถอย่างเดียว คือแบบว่าเรื่องของเรื่องคือเมื่อคืนตอนประมาณตีสี่กว่าๆฟูจิไม่สบายหนักมาก จนตอนแรกเราคิดว่าจะต้องมาหาหมอกลางดึกแล้วอะแต่ว่าพวกเราไม่ไหวจริงๆ พวกเราง่วงมากกลัวขับรถแล้วอันตรายนะคะ ก็เลยเนี่ยนอนตื่นมาก่อนแล้วค่อยมาหาหมอ ประเด็นคือตอนนี้พอขึ้นรถปุ๊บอะมันดูสดใสร่าเริงไงชอบกล
ทำไมมันดูร่าเริงขึ้นล่ะ
ทำไมดูดีขึ้นแล้วเรา
โอ้โห ชิวอี้
จริงๆอะเราจะพาฟูจิไปตัดขนด้วยวันนี้แต่ว่าต้องยกเลิกนัดทั้งหมดนะคะ
ใช่ มันอันตรายเกินไปนะครับ ถ้าน้องไม่สบายแล้วแบบถูกอาบน้ำร้อนๆเย็นๆหนาวๆ แล้วเดี๋ยวแบบเป่าขนอีก แล้วก็ถูกตัดขนอีก มันจะแบบยิ่งแย่ไปกว่าเดิม
กลัวมันจะซุดมาเหมือนคนอะประเด็นอะสิ่งที่จิป่วยคือเมื่อคืนจิแม่งขี้เป็นน้ำพุเลยอุ้ยตายใครกินข้าวพอไปก่อนไปกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาดูนะคะคือเมื่อคืนอะจิกระวนกระวายวิ่งในห้องไม่นอนนอนไม่ได้ทั้งคืนเลยจนตีสี่ครึ่งอะมันขี้เป็นน้ำพุเลยอะแบบแบบพุ่งออกมา
แล้วก็สีแบบว่าน่ากลัวมากอะทุกคน
สีมันน่ากลัวมากสีมันดูเหมือนมีเลือดเลือดปนๆนิดนึงอะแล้วก็ซึมจ่อยนอนแบบจ่อยหมดเรี่ยวหมดแรงเอาของเล่นมาเล่นก็ไม่เล่นนอนซึมอย่างเดียวเราก็เลยเป็นห่วงมากนะคะเนี่ยตอนนี้เราถึงโรงพยาบาลทองหล่อโรงพยาบาลประจำของพวกเราละไปดูกันหาคุณหมอตรวจหน่อยว่าหนูเป็นอะไร
อืม ใช่ ไปนะ โอเค พบคุณหมอรับยาช่องแปดนะฟูจิ
ไม่เอา ไปไปหาหมอกัน
ไป
ระวังล้มนะ
เพื่อให้ฟูจิกระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะครับ นี่เราต้องค่อยๆเดินแล้วก็สะพายแบบนี้เลย
อ่านี่พี่เขาเปิดประตูให้แล้ว
สวัสดี
ชั่งน้ำหนักสิลูก
น้ำหนักน้องอยู่ที่ สามจุดห้าครับ
สองจุดห้าอุ้ยอ้วนขึ้นน่ะเรา ตอนนี้รอคุณหมออยู่นะคะระหว่างรอคุณหมอเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าฟูจิมันมีอาการอะไรบ้างคือวันก่อนอะเราสังเกตว่าฟูจิตดเหม็นมาก
อืม
ใช่ไหม
ตดเหม็นกว่าร็อคอีกครับ
อืมแล้วก็ตดบ่อยมากด้วยแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าแบบเออมันคงปกติเพราะว่าหมามันก็ตดปกติเหมือนคนอยู่แล้วอะนะ
ใช่
แต่ว่ามันก็ขี้เป็นก้อนปกตินะคืนก่อนหน้านั้นมันก็ขี้ตอนดึกๆเชนก็เดินมาเก็บขี้มันตอนกลางคืนก็ปกติดีแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยมีสิ่งที่ผิดปกติคือฟูจิกินข้าวได้น้อยมากกินไปนิดเดียวแล้วก็อ้วกออกมา
อืม
เราก็คิดว่ามันอาจจะกินเร็วไปแล้วแบบสำลักหรือว่ากินแล้ววิ่งเล่นเพราะว่าไอโฟยแฟนก็เป็น
ใช่
บางทีอะกินเสร็จปุ๊บอะ
มันสำรอก
ไปวิ่งเล่นแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามันย้อนออกมา
เออ ใช่ มันสำรอกออกมา
อืมเราก็คิดว่าเออฟูจิมันอาจจะแค่เป็นแบบนั้นแต่พอมื้อเย็นก็เป็นเหมือนเดิมก็คือไม่กินข้าวแล้วพอกินไปคำสองคำก็อ้วกเราก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วก็มีคิดว่าเออเดี๋ยวต้องดูอาการเป็นพิเศษละยังไม่ทันอะไรเลยเมื่อคืนก็คือใช้คำสุภาพก็คือถ่ายเหลวแล้วก็มีแบบมันเป็นเมือกเมือกใสๆอ่ะมันคล้ายๆเหมือนกับตอนที่สมัยน้องโฟมันเป็นบิดอ่ะแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือมันมีเลือดปนมันเป็นแบบมันเป็นอุนจิที่มันเป็นสีน้ำตาลผสมแดงอ่ะมันออกมาเป็นอมชมพูชมพูอ่ะจริงๆมีถ่ายรูปไว้เพราะจะเอามาให้หมอดูแต่ไม่อยากขึ้นให้ทุกคนดูเลยมันสยองขวัญเกินไปเดี๋ยว
อืม
YouTube จะแจกตัวเหลืองเรานะคะเอาเป็นว่าสีมันเหมือนมิลเชค มิลเชค
นม
โกโก้สตรอเบอรี่
เออประมาณนั้นนะครับ
เออก็เดี๋ยวมารอดูเพราะว่าเราก็ search หาข้อมูลใน Google นะแล้ว Google ก็ทำให้เราวิตกจริตมากพูดเลยเช้งนอนน้อยมากเว้ยเพราะว่าฟูจิมันขี้แตกตอนประมาณตีสี่ใช่ไหมแล้วเช้งก็หาข้อมูลจนแบบตีห้าหกโมงก็นอนไม่หลับเพราะว่า
เคยเป็นไหมแบบเวลา
กลัว
เวลามีอาการอะไรแล้ว search Google อะไรเงี้ยบางทีแค่ปวดหัวแล้วพอ search Google ก็กูกำลังจะตายแหละนี่ <laughs> แค่ปวดหัว
ใช่ คือใน Google น่ะมีหลายอย่างที่ดูน่ากลัวมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยงั้นมาหาหมอดีกว่าเพื่อความสบายใจแล้วก็สงสารลูกลูกดูทรมานนะคะ
อืม ใช่ใกล้ละใกล้ถึงเวลาแล้วครับ
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวหาหมอนะคะ
โหสะโพกเมื่อคืนผมสูญเสียน้ำไปเยอะมากเลยฮะ
พุ่งเป็นน้ำพุเลยค่ะเจ๊เจ๊ถึงกับตกอกตกใจ
ไม่ใช่แค่ขี้แตกอย่างเดียวนะฮะ ชูวูด้วยฮะ
ทุเล่ ร้องเมื่อคืนอ่ะคือเสียงมันเป็นแบบเหมือนเวลาเราบีบซอสอ่ะ เออสยองมาก
อุ้ยโอ้โหกิน
โอ้โห
กินน้ำเยอะมากจะหมดขวดแล้วเนี่ย
ดีนะเราพกน้ำมาเผื่อด้วย
อืมใช่อ่ะกินเลยลูกกินน้ำไม่เยอะอากาศมันร้อนด้วยแหละ
เดี๋ยวหมอส่องตรวจอุจจาระดูนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
จิ้มตูด
อืมมีไข้หรือเปล่าไม่รู้รู้สึกตัวอุ่น
ที่ที่เจอบ่อยจะเป็นพวกอาการติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสนะคะอ่ะโทษทีค่ะแบคแบคทีเรียหรือโปรโตซัว
ๆอืม
แต่ว่าถ้าอย่างเป็นลูกสัตว์เด็กน้อยๆยังไม่ได้ทำวัคซีนช่วงอายุแบบ
อ๋อ
สองสาม เดือนอ่ะช่วงนั้นอ่ะอาจจะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวคนเก่ง
ต้องระวังพวกไวรัสนะคะหรือ
นิดนึงลูกโดนทะลวงตูดนิดนึงนะลูกนะพี่เราอย่าบูลลี่ทรงผมผมเด้อันนี้คือเอาไปตรวจเชื้อใช่ไหมคะ
อันนั้นจะน่าห่วง ใช่เดี๋ยวหมอส่องดูเบื้องต้นนะคะนะว่ามีเชื้ออะไรไหม
โอ้โหทำหน้าตื่นเลยลูกให้น้ำเกลือหน่อยนะ
เอ่อตอนนี้คุณหมอให้น้ำเกลือเสร็จแล้วครับทุกคนตอนนี้จินะครับกลายเป็นอูฐเรียบร้อย
เออคุณหมอบอกว่าให้น้ำเกลือตรงคอแล้วมันจะอาจจะแบบเป็นก้อนปูดๆขึ้นมานิดนึง
เนี่ยเห็นว่าเป็นโหนกเลยตรงเนี้ย
แต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมแล้วก็ยุบลงไปเองนะคะจีลูกอยู่เฉยๆสิลูกโอ้ยมีเรื่องเครียดเพิ่มอีกแล้วทุกคนคือวันนี้เรามาตรวจเรื่องขี้แตกใช่ไหมแต่คุณหมอดันเจออาการอย่างอื่นที่น่าเป็นห่วงขึ้นมาคุณหมอบอกว่าฟังเสียงหัวใจจิแล้วมันมีความเสี่ยงที่จะเป็นลิ้นหัวใจรั่ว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  ลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยคุณหมอว่ามันเป็นโรคที่แบบหมาสูงอายุอ่ะมักจะเป็นกันอยู่แล้วแล้วตอนนี้อาเฮียฟูจิของเราอายุเก้าขวบเก้าเดือนแล้วนะทุกคน
ก็เป็นคนก็ประมาณห้าสิบหกสิบอ่ะ
อาเฮียก็มีอายุแล้วอ่ะ
เป็นคุณลุงแล้วอ่ะคุณลุงจิ
ก็เดี๋ยวต้องมาดูนะคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดยังไงถ้าสะดวกนัดเข้ามาแบบตรวจกับหมอด้านหัวใจโดยเฉพาะเพื่อความชัวร์
อืม
ก็ดีจะได้ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเพิ่งเป็นระยะเริ่มต้นอ่ะจะได้รีบรักษาแต่ว่าเขาบอกว่าอาการโรคแบบเนี้ยโรคลิ้นหัวใจรั่วมันรักษาหายขาดไม่ได้มันทำได้แค่ดูแลอาการไปเรื่อยๆ
ใช่ เออ
ก็หวังว่าจิจะไม่เป็นนะเดี๋ยวไว้หาเวลาพามาตรวจกับคุณหมอกัน โอ้ยตัวสั่น
ตัวสั่นเลยทุกคนเพราะว่ามันไม่เคยโดนฉีดน้ำเกลือเข้าไปแบบนี้นะครับ
กลัว แล้วแถมเมื่อกี้โดนบีเกิลเห่าใส่กลัวบีเกิลดูดิโอ้ยฟูจิ
เออ คือพอมันเสียน้ำเยอะเนี่ยคุณหมอเขาเลยฉีดน้ำเกลือให้เพิ่มแร่ธาตุอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแบบเมื่อคืนเขาทั้งอ้วกทั้งจูดจูดเป็นน้ำพุอะนะก็เลยกลัวมันเพลียอืม
อืม เหมือนคนเรา ขาดเกลือแร่อะไรพวกเนี้ย
ใช่กลัวเฮียฟูจิเพลียนะคะ
ใช่
แล้วก็ได้ยามาลืมเลยเดี๋ยวรอคุณหมอจัดยาให้บวกกับเดี๋ยวคุณหมอแนะนำอาหารที่แบบน่าจะดีกับลำไส้น้องให้มากินก่อนช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ลำไส้มันกำลังเซนซิทีฟมากไม่อยากให้กินอะไรที่มันแบบมีโอกาสไปกระตุ้นให้ลำไส้มีปัญหาก็
อืม
รอคุณหมอต่อไป
เขาก็เป็นคุณลุงแล้วนะครับต้องดูแลเขาดีๆหน่อยเขาก็จะเจ็บออดๆแอดๆอย่างนี้แหละเพราะว่าเขาอายุเยอะแล้ว
ใช่ใครที่เลี้ยงหมาเรารู้กันดีนะคะถ้าหมาเริ่มเข้าใกล้อายุสิบขวบแล้วอ่ะเขาก็คือคนมีอายุผู้สูงอายุแล้ว
ใช่ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะดูแบบติงต้องเด็กๆมากก็ตาม
อืมหมอบอกว่าฟูจิหน้าเด็กมาก
ใช่
ไม่คิดว่าจะเก้าขวบกว่า
อายุประมาณเกือบสิบขวบแต่ว่าสมองนี่จะประมาณสองเดือน
เฮ้ยอย่าบูลลี่อย่าเฮียฟูจิ
<laughs> ตอนนี้กำลังจะป้อนยาน้องนะครับแต่ว่าฟูจิของเราตื่นเต้นกับอะไรรู้ไหมทุกคน
แมงวัน
จะสวบแมงวัน
จะสวบแมงวันอย่างเดียวดูก็รู้เลยว่าทำไมถึงขี้แตกนะคะทุกคนสวบทุกอย่าง
มาดู
โอ้โอ้อย่าบ้วนออกมาลูก โอเคโอเค หนูจะได้สบายท้องไงลูก
ไหลไม่รู้พี่ร็อคไม่ลอยเลย
ไม่อร่อยแต่กินหมดเรียบเลยนะ
เออแต่สวบแมงวันตัวนั้นมากกว่าพี่แล้ว
เนี่ยมองหาแมงวันอยู่อีกแล้ว
หลายอาทิตย์ก่อนก็กินลูกจิ้งจก กูจะบ้าตายหรือว่าไอ้พวกเนี้ยที่ทำให้ลูกกูขี้แตกเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ นี่นะฮะถึงจะป่วยแต่ว่าก็ยังทำทรงผมโมลิลันได้
พี่ร็อคยังจะบูลลี่ผมอีกเหรอ
ไอ้จีเป็นยูนิคอร์นจีเป็นยูนิคอร์น
ผมไม่สบายแล้วยังจะรังแกผมอีกเหรอพี่เหรอ
ยูนิคอร์น
อย่ารังแกชี
ตอนนี้เหมือนฟูจิจะเริ่มหิวนะครับเดี๋ยวจะป้อนข้าวให้น้องแล้ว
ตอนนี้คือเราแบบซื้อชามข้าวกับอาหารที่นี่เลยนะคะเพราะว่าจะได้ให้กินยากินข้าวตรงนี้เลยจะได้ได้พี่พยาบาลช่วยป้อนยามันด้วยเพราะว่ากลับไปบ้านเนี่ยมันดื้อมาก
ฟูจิกินไหมลูก
น่าจะกินไม่ลงแน่เลยอ่ะ
ลมอย่างเดียว
ใช่ไหมเหมือนที่หนูเคยกินหรือเปล่า
นิดนึง
ปฏิบัติการป้อนข้าวอาเฮียฟูจิ
นิดนึง นิดนึงนะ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 
ไม่เอา
นะลูกนะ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 นิดนึงนะ
กินหน่อยลูกจะได้กินยาลูก
อืมแย่งกินแล้วนะ
อ่าลองหน่อยลองหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
อ่ากินแล้วกินแล้วนี่
โอ้ยกว่าจะกินกินหน่อยลูกจะได้กินยาลูก
กิน กินกระแจกหนึ่งอ่ะ
ดูทุกคนลุ้นให้ฟูจิกินข้าว <laughs> ทุกคนลุ้นกับการกินข้าวของฟูจิมากเลยลูกอ่ะโอ้
อ่ากินหน่อยกินหน่อยนะ
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
มือพี่ร็อคเน่าไปแล้วเนี่ย
อีกหน่อยนะอีกหน่อยนึงนะ
กินอีกหน่อยกินอีกหน่อยลูกจะได้กินยา
หาอะไรรู้ไหมหาแมงวัน
จะหาแมงวันสวบอย่างเดียว ลูกอย่าเพิ่งหนี
อ่ะอ่ะต้องป้อนอย่างนี้แหละกินหน่อยกินหน่อยกินหน่อยนะกิน
ยังไม่เอา กินหนวด
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่ลอย
อร่อยอ่ะ
ไม่ลอย
โอมากาเสะเลยเนี่ยโอมากาเสะ
ไม่เอา
วิธีล่อหมากินข้าวทุกคนโอ้โหเฮ้ยห้าวเฮ้ยไม่พอใจ เฮ้ยแล้วก็กินจริงด้วยไงประเด็น
โคตรนิสัยโคตรหมาเลย
สุดท้ายก็ต้องใช้วิธีป้อนแบบใส่ลิงไปลำบากพี่เขาต้องมานั่งปั่นให้อีกลูกเอ้ย
นี่ครับ ต้องจับยัดครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะกินยาไม่ได้นะ
ใช่
ใส่ชุดคลุมก่อนลูก
ลำบาก
โอ้
ลำบากลำบน
ชุดคลุม นี่อ่ะปาก
ไม่เหมือน
อย่าหนีลูก
ไม่เหมือนทานยาเลยลูกไหนฟูจิโอ
นิดนึงนิดนึงนิด ไม่ อย่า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 ทุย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 ไม่อร่อย
อืม
ไม่อร่อย เละหมดแล้วลูก
ฟูจิโอ้ไม่กดกันนะไม่กดกันนะ
ยัดยาหน่อย อึ๊บนิดนึงนะลูก
กลืนกลืนหน่อยกลืนหน่อย
กลืนหน่อยกลืนหน่อย
กลืนหน่อย โอเคโอเค
แล้วนึกดูอีเจเจต้องทำทั้งหมดนี่เองที่บ้านกูท้อแล้วเนี่ยอ่ะเหลืออีกเม็ดนึง
มา อีกคำหนึ่งฟูจิเก่งครับ
ไม่เอาแล้ว
โอเคโอเค
หนึ่งคำอึ๊บเก่งมากลูก
ยัดทุกดอกแล้วบอกผมเก่ง
<laughs> ชมไว้ก่อนชมไว้ก่อน มีเทคนิคเคล็ดลับน้องพยาบาลเขาแนะนำเป็นแคปซูลอย่างนี้ใสๆเอายาทั้งหมดอะใส่เข้าไปในแคปซูลแล้วยัดทีเดียวชีวิตจะง่าย
เออมันคือลงคอง่ายไง หมายถึงยัดยัดตูดใช่ไหม
ยัดปาก
ยัดปากยัดปาก
เรียบร้อยกลับบ้านวันนี้ก็โดนไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทนะคะ
ครับ
ไปเดี๋ยวกลับไปดูอาการกันหลังจากกินยาแล้วคุณหมอบอกว่าอาจจะยังแบบมีขี้แตกหลงเหลืออยู่บ้าง
ใช่
แต่เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้น
อ่ะสรุปนะครับ
สรุปคุณหมอบอกว่าท้องเสียเพราะการติดเชื้อแล้วเชื้อก็เป็นเชื้อที่คุ้นเคยมากเป็นเชื้อเดียวกับที่อีเด็กๆในบ้านเจอมาทั้งหมด
เชื้อปัวปัวอะไร ปัวปัวปัวโปรโตซัว
โปรโตซัวโปรโตซัวเหมือนเดิมก็มันมาได้หลายอย่างหลายทางนะทุกคนเขาบอกว่ามันอาจจะบางทีเราไปเหยียบดินเหยียบแล้วข้างนอกใส่รองเท้ามาเดินลูกอะเลียเข้าไป
ใช่
ไข่โปรโตซงโปรโตซัวมันก็เข้าในตัวลูกได้
ครับ
ก็คุณหมอแนะนำว่าให้พยายามทำความสะอาดพื้นที่หมาแบบใช้น้ำร้อนเลย
อ่า
ชามหมาชามข้าวอะไรเงี้ยก็ลวกน้ำร้อนทุกครั้งเลยเพื่อจะได้ฆ่าเชื้อพวกนี้ให้หมดนะคะ
ใช่แล้วช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนด้วยไงเชื้อโรคนี่เจริญเติบโตกันอย่างแบบอื้อหือ
ก็เดี๋ยวเราจะต้องกลับไป big cleaning นะเอาน้ำร้อนไปแบบว่าสาดโคมสาดโคมให้ทั่วเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะกินยาแล้วหมอมีนัดอีกทีอาทิตย์หน้าเดี๋ยวยังไงเราคอยอัปเดตให้ดูนะว่าอาการอาเฮียเป็นยังไงบ้าง
ครับอาทิตย์ก่อนหน้านั้นก็เจเจป่วยนะครับอาทิตย์นี้ก็ตาเฮียฟูจิ
หมาป่วยโอ้ชีวิต
ก็ <laughs> ช่วยเป็นกำลังใจโดยการนะครับช่วยกันคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปของพวกเราด้วยนะครับ
ช่วยกันคอมเมนต์แฮชแท็กอาเฮียฟูจิหายเร็วๆนะ
ใช่
เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านแล้วลูกเหนื่อยแล้ว
แล้วก็สำหรับคนที่คิดว่าทำไมช่วงนี้ร้อนเป็นพิเศษนะครับนี่เพราะว่านี่คือพระอาทิตย์ดวงที่สอง แล้วก็ดวงที่สามอยู่นี่ครับทุกคน <laughs> แกล้งตัวเองนั่นแหละไม่ต้องรอให้ใครมาแกล้ง
ไปกลับบ้านกัน
เอาป้านะเฮียฟูจินะก็ดูร่าเริงขึ้นนะเนี่ย
ดูสดใสขึ้นเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหซึมกระทือเจ๊เจ๊เป็นห่วงนอนไม่หลับเลย
ข้าวไม่ยอมกินแต่จะสวบทุกคนนะครับที่เดินผ่าน
เออจะสวบแมงวันสวบคนสวบหมาสวบอะไรก็ไม่รู้
ไปเลยครับทุกคนอย่าลืมอวยพรให้ผมหายไวๆนะครับ
บายบาย